อ่านะคะ มากันถึงบทที่สี่แล้วนะ บทที่สี่เรื่องของอัตราส่วนและร้อยละของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะอ่าเราจะมาเริ่มกันในส่วนของอัตราส่วนกันก่อนนะคะ อัตราส่วนเราจะพูดถึงค่าสองค่าถูกต้องไหมที่เอามาเปรียบเทียบกัน โดยที่ทั้งสองค่านั้นต้องเป็นยังไงด้วย ต้องมีหน่วยเท่ากันนะคะ คุณครูยกตัวอย่างนะ เช่นหนึ่งอ่าคุณครูเขียนก่อนนะหนึ่งต่อหนึ่งร้อย ความหมายของหนึ่งต่อหนึ่งร้อยคืออะไร ก็คือด้านหน้าเป็นหนึ่งเมตร ด้านหลังก็ต้องเป็นหนึ่งเมตร เห็นไหม สังเกตเห็นอะไรไหม หน่วยด้านหน้าเป็นเมตร หน่วยด้านหลังก็เป็นเมตร เราถึงเขียนเป็นหนึ่งต่อหนึ่งร้อยได้ แต่ถ้าเกิดเขียนแบบนี้หนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งร้อยเมตร ถามว่าความหมายเทียบเท่ากับหนึ่งต่อหนึ่งร้อยไหม ไม่เท่านะคะ การเขียนเป็นอัตราส่วนเราจะต้องทำหน่วยให้เท่ากันก่อนนะคะอ่าจากความรู้เรื่องนี้ที่ว่าเราต้องทำหน่วยให้เท่ากัน ดังนั้นค่าของเงินก็เช่นเดียวกันนะคะ เขามีอะไรบ้าง มีแปดบาทห้าสิบสตางค์กับสี่บาทหนึ่งสลึงถูกต้องไหมแปดบาทห้าสิบสตางค์กับสี่บาทหนึ่งสลึง คุณครูจะได้เป็นแบบนี้ แปดจุดห้าศูนย์ ต่อ สี่จุดสองห้า นะคะ เพราะเขาบอกว่าหนึ่งสลึงเท่ากับยี่สิบห้าสตางค์ ทีเนี้ยค่าเงินซ้ายมือกับขวามือเนี่ยเท่ากันละ ซ้ายมือกับขวามือเท่ากันละ ทำยังไงต่อเอ่ย เราก็จัดรูปสมการให้เรียบร้อยเลยก็ได้ถูกต้องไหมคะ อ่า ตรงนี้คุณครูทำยังไงดีนะ ตรงนี้คุณครูปรับให้เป็นจำนวนเต็มก่อนก็ได้ เป็นแปดร้อยห้าสิบต่อสี่ร้อยยี่สิบห้า อ่า นะคะ ทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ ทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้ไหม แปดร้อยห้าสิบคูณ เอ่อ สี่ร้อยยี่สิบห้าคูณสอง มีค่าเป็นเท่าไหร่ อ่า มีค่าเป็นแปดร้อยห้าสิบพอดีนะ นะคะ อย่าลืม สี่ร้อยยี่สิบห้าคูณสอง ครูคูณให้ดูนะ ก็สิบทดหนึ่ง สอง สอง สี่ เป็นห้า สี่ สอง แปด ดังนั้นนะคะ ดังนั้นนะ เราก็จะได้อัตราส่วนอย่างต่ำของอัตราส่วนแปดร้อยห้าสิบต่อสี่ร้อยยี่สิบห้า เป็นหนึ่งต่อสอง ข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่าสองต่อหนึ่ง ห้ามสลับกันนะคะ ห้ามสลับกัน สองต่อหนึ่ง ก็คือสองต่อหนึ่งนะ เพราะว่าเขาเอาแปดบาทห้าสิบสตางค์ขึ้นต้น แล้วต่อด้วยตัวด้านหลังก็คือสี่บาทหนึ่งสลึง ดังนั้นข้อนี้เมื่อทำให้อยู่ในรูปที่มีหน่วยเท่ากันแล้วนะคะ ปรับค่าตัวเลขให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็จะได้สองต่อหนึ่งเนาะ มาต่อกันที่ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองยังอยู่ในเรื่องของอัตราส่วนนะ แต่ว่าถามหาอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ ในเรื่องของอัตราส่วนนั้นเนี่ยเราสามารถมองแล้วก็เปรียบเทียบให้เหมือนกับเรื่องของเศษส่วนได้เลยนะคะ ดังนั้นถ้าถามอัตราส่วนใดเท่ากันก็คือเทียบเท่ากับการหาว่าอัตราส่วนใดมีสัดส่วนที่เท่ากันนั่นเองนะคะ อ่ะ ตรงนี้เขาให้อะไรมาเอ่ย ให้สามต่อแปดมาถูกต้องไหมคะ สามต่อแปดนะ คุณครูเขียนใหม่ในรูปของเศษส่วนก็จะเป็นสามส่วนแปดถูกต้องไหมคะ อันนี้คุณครูเอามาเทียบทีละจำนวนนะ เริ่มจากกอไก่ก่อน อ่ะ กอไก่หกต่อสิบแปด ถามว่าหกต่อสิบแปดเท่ากับสามต่อแปดไหม คุณครูใช้การตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำนะ หกต่อสิบแปด คุณครูเอาหกหารทั้งบนและล่างนะคะ จะได้คำตอบเป็นหนึ่งต่อสาม ซึ่งหนึ่งต่อสามตรงกับสามต่อแปดไหม ไม่ตรงนะ กอไก่กากบาททิ้งไป อ่า ขอไข่ ขอไข่นะคะ เก้าต่อยี่สิบห้า อ่า เก้าต่อยี่สิบห้า มีอะไรที่หารได้ทั้ง เก้า และ ยี่สิบห้า ไหม ไม่มีนะคะ ไม่มี ดังนั้น เก้าต่อยี่สิบห้า เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้ว ถามว่าเท่ากับ สามต่อแปด ไหม ก็ไม่เท่านะคะ เพราะว่าทั้งสองล้วนแล้วแต่เป็นอัตราส่วนที่เป็นอย่างต่ำแล้วนะคะ ไม่เท่า ถัดมามาดูคอควายต่อนะ เอ่อ สิบสองต่อสามสิบสอง นะคะ สิบสองต่อสามสิบสอง ถามว่าคุณครูหารยังไง คุณครูเอา สี่หารนะ หารทั้งบนและล่างนะคะ ครูเอา สี่หารทั้งบนและล่างนะ คุณครูจะได้เป็น สิบสอง สาม นะคะ แล้วก็ แปด อ่า ทีเนี้ยเห็นไหม เราจะได้ซ้ายมือที่ต้องการคือ สามต่อแปด ขวามือก็ได้ สามต่อแปด เหมือนกันนะคะ ก็ตอบข้อคอควายได้เลย ข้อนี้คำตอบคือคอควาย ลองดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้ององูอ่ะ สิบแปดต่อสี่สิบเก้า ตัวนี้เอาอะไรหารได้ ด้านบนเป็น สิบแปด ด้านล่างเป็น สี่สิบเก้า มีอะไรที่หารได้ทั้งสองตัวเลขบ้าง ไม่มีแล้วนะคะ อันนี้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้ว ดังนั้นถามว่า สิบแปด ต่อ สี่สิบเก้า มีค่าเทียบเท่ากับ สามต่อแปด ไหม ไม่เท่านะคะ ข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่าตอบข้อคอควายเนาะ อ่ะ มาต่อกันข้อที่สามแล้วนะคะ ข้อที่สามยังอยู่ในเรื่องของอัตราส่วน แต่เป็นเรื่องของอัตราส่วนที่นำเอาสมการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อัตราส่วนที่นำเอาสมการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังนี้นะ เห็นไหม คุณครูบอกแล้วใช่ไหม จากข้อผ่านมาเนี่ย เราจะพบว่าเรื่องของ เอ่อ เศษส่วนตัวเนี้ย เรื่องของ เอ่อ อัตราส่วนเนี่ย เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ด้วยถูกต้องไหม ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณครูเขียนในรูปแบบอัตราส่วนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนจะได้เป็น สองเอ็กซ์ บวก ห้า หารด้วย สามเอ็กซ์ ลบ สิบ เท่ากับ สามต่อแปด อย่าลืมนะ ข้างหน้าจะเป็นตัวเศษ ข้าง ข้างล่างจะเป็นตัวส่วนนะคะ ห้ามสลับที่กันเด็ดขาด ความหมายจะเปลี่ยน หลังจากนั้นแก้สมการได้เลย ใช้การคูณไขว้ถูกต้องไหมคะ คูณไขว้ คุณครูก็เอา แปด คูณ สองเอ็กซ์ บวก ห้า แล้วก็เอา สาม คูณ สามเอ็กซ์ ลบ สิบ อ่า กระจายค่าเข้าไปนะ แปด สอง สิบหก นะคะ แปด ห้า สี่สิบ เท่ากับ เก้าเอ็กซ์ ลบ สามสิบ จัดรูปสมการให้เรียบร้อยนะ สิบหกเอ็กซ์ ลบ เก้าเอ็กซ์ เท่ากับ ลบ สามสิบ ลบ สี่สิบ ซ้ายมือเป็นลบ เจ็ดเอ็กซ์ นะคะ ขวามือเป็นลบ เจ็ดสิบ ดังนั้น x ของครูมีค่าเป็นลบ เจ็ดสิบ หาร ลบ เจ็ด อ่ะ น่าจะเป็น เจ็ด เฉยๆนะ ครูแก้นิดนึงนะคะ ดังนั้น x ของครูมีค่าเป็นลบ สิบ แต่ถามว่าโจทย์ต้องการแค่ค่า x ไหม ไม่ใช่ โจทย์ต้องการให้เรานำค่า x อะไปแทนในสมการเบื้องต้นด้วยนะคะ อ่า ทำให้เรียบร้อยเลยนะ ก็ สองเอ็กซ์ บวก เจ็ด ต่อ เจ็ดเอ็กซ์ บวก ห้า คุณครูแทนค่าลบ สิบ ลงไปนะคะ ก็จะได้เป็นลบ ยี่สิบ บวก เจ็ด ต่อ เจ็ดสิบ อ่ะ ลบ เจ็ดสิบ ใช่ไหม ลบเจ็ดสิบบวกห้า ผลลัพธ์จะได้เป็นเท่าไหร่ ซ้ายมือลบยี่สิบบวกเจ็ดเป็นลบสิบสามนะคะ ขวามือลบเจ็ดสิบบวกห้าเป็นลบหกสิบห้า อ่า ทีนี้ดูจากช้อยสิ มีไหม ไม่มี แสดงว่าครูต้องเอาตัวเลขเป็นไง ตัวเลขตรงนี้ผิดหรือเปล่า ไม่ผิดนะคะ เราสามารถเอาจำนวนที่ได้มาเนี่ยไปหาร ทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้นะคะ คุณครูจะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งต่อห้านะคะ ข้อนี้ครูตอบได้เลยว่า หนึ่งต่อห้า หรือตอบข้อขอไข่ค่ะ อ่า ข้อที่สี่แล้วนะคะ ข้อที่สี่ อ่า เห็นหน้าตาแบบนี้ก็เดาไม่ผิดแน่นอน เป็นเรื่องอัตราส่วนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นอัตราส่วนที่มีสองอัตราส่วน แล้วเราต้องเอาสองอัตราส่วนเนี้ยเอามารวมกันถูกต้องไหม เราจะเห็นว่าข้อมูลแรกเขาให้ A ต่อ B มา ข้อมูลข้อ ข้อมูลที่สองเขาให้ B ต่อ C มา แล้วสิ่งที่โจทย์ต้องการคือ A ต่อ B ต่อ C ถูกต้องไหมคะ A ต่อ B ต่อ C ดังนั้นถามคุณครูว่าจะได้เป็นยังไง อ่ะ ครูเขียนก่อนนะ A ต่อ B มีค่าเป็น หนึ่งต่อสอง ถัดมา B ต่อ C นะ B ต่อ C คุณครูได้เป็นเท่าไหร่คะ สี่ต่อเจ็ด แล้วสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหาคืออะไรเอ่ย A ต่อ B ต่อ C เราจะเห็นว่ามันมีตัวเชื่อมตัวเดียวกันก็คือค่า B ถูกต้องไหม แต่ค่า B ตอนนี้เป็นยังไง เป็นเลขสองกับเลขสี่เท่ากันหรือยัง ยังไม่เท่ากันนะคะ ถ้าตัวเลขยังไม่เท่ากัน เราจะเอามาเชื่อมกันทันทีไม่ได้ เราจำเป็นจะต้องทำให้ตัวเลขที่มาเชื่อมกันเนี่ยมีค่าเท่ากันก่อน นั่นก็คือคุณครูจะทำให้ค่า B ตัวแรกเนี่ยนะคะ ใน ในอัตราส่วนแรกเนี่ยมีค่าเท่ากับสี่เนาะ ด้วยการคูณอัตราส่วนที่สองด้วยสองนะคะ แต่ถามว่าคูณด้วยสองเนี่ย คูณด้วยตัวเดียวไหม ไม่ ต้องคูณด้วยทั้งสองอันนะคะ เพราะว่าอัตราส่วนเนาะ เพิ่มขึ้นก็เพิ่มขึ้นเท่าๆกัน ลดลงก็ลดลงเท่าๆกันนะคะ ดังนั้นคุณครูจะได้เป็นสองต่อสี่ อ่า พอได้แบบนี้แล้วหาต่อนะ ก็จะเป็น A ต่อ B ต่อ C คำตอบครูจะเป็นเท่าไหร่คะ สองต่อสี่ต่อเจ็ด ไม่ยากเลยใช่ไหมนะคะ หลังจากที่เราทำให้ค่า B ตัวนี้มีอัตราส่วนที่เป็นตัวเชื่อมเท่ากันแล้ว เราสามารถดึงตัวประกอบต่างๆอ่ะเข้ามารวมกันได้เลย คำตอบคุณครูก็ตอบข้อกอไก่ได้เลยนะคะ ข้อนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าเขาจะเอาตัวเชื่อมที่อาจจะมีแค่สองตัว สองค่าอัตราส่วนหรือสามอัตราส่วนหรือมากกว่านั้นก็ได้ หลักการเดียวกันนะคะ ก็คือต้องทำให้ตัวเชื่อมเนี่ยมีจำนวนหรือว่ามีตัวเลขที่เท่ากันก่อน แล้วถึงเอามาเขียนรวมกันนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าข้อถัดไปเนี่ยเขาให้เราทำอะไรอีกนะคะ อ่า ข้อนี้นะคะยังอยู่ในเรื่องของอัตราส่วนเหมือนเดิม แต่เป็นอัตราส่วนที่เริ่มมีเรื่องของเปอร์เซ็นต์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เปอร์เซ็นต์กับร้อยละความหมายเหมือนกันนะ เปอร์เซ็นต์กับร้อยละความหมายเหมือนกันนะคะ ถ้าเขาบอกว่าร้อยละยี่สิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้รู้ไว้เลยว่าสองอันเนี้ยมีความหมายเหมือนกัน เราลองมาดูโจทย์ข้อนี้กันนะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าสวนสัตว์แห่งหนึ่งมีสัตว์ปีกคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสัตว์ทั้งหมด ถ้าสวนสัตว์แห่งนี้มีสัตว์ทั้งหมด สามพัน ตัว จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เอ่อ มีสัตว์ปีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสัตว์ทั้งหมด ถูกต้องไหม เขาบอกสัตว์ทั้งหมดมี สามพัน ตัว จากข้อมูลตรงนี้คุณครูหาก่อนว่าสัตว์ปีกคิดเป็นเท่าไหร่นะคะ อ่า สัตว์ปีก นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบ ส่วนร้อยนะ คำว่าของในโจทย์ภาษาไทยเนี่ย คำว่าของมันเทียบเท่ากับเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์การคูณนะคะ ครูเปลี่ยนคำว่าของเป็นคูณนะ สัตว์ทั้งหมดเรารู้แล้วว่ามีกี่ตัวคะ มี สามพัน ตัวก็เอา สามพัน มาคูณถูกต้องไหม อ่ะ คำนวณนะคะ ครูเอาศูนย์ตัดกันนะ ปึ๊บปึ๊บ อ่า แสดงว่าครูจะได้สัตว์ปีกมีกี่ตัวเอ่ย สองคูณสามเป็นหกนะคะ แล้วก็เติมศูนย์ไปสองตัวนะ ก็จะตอบหกร้อยนะคะ สัตว์ปีกมีทั้งหมด หกร้อย ตัวนะคะ อ่า ดังนั้นจากทั้งหมด สามพัน ตัวใช่ไหม จากทั้งหมด สามพัน ตัว ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าสวนสัตว์มีสัตว์ชนิดอื่น นอกเหนือจากสัตว์ปีก สองพันสี่ร้อย ตัว น่าจะถูกต้อง เพราะว่าสัตว์ปีกมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหม ดังนั้นสัตว์อื่นๆ อ่า ครูหาสัตว์อื่นๆ สัตว์อื่นๆ เราก็ต้องเอา สามพัน ตั้ง ถูกต้องไหม แล้วลบออกจาก หกร้อย นะคะ คำตอบครูก็จะได้เป็น สองพันสี่ร้อย ตัว ใช่ไหม นะคะ ข้อนี้ก็ตอบข้อหนึ่งได้เลย สองพันสี่ร้อย นะคะ อ่ะ ถัดมาข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง เขาบอกว่าอัตราส่วนระหว่างสัตว์ปีกต่อสัตว์ชนิดอื่น เท่ากับ หนึ่งต่อสี่ อัตราส่วนของสัตว์ปีกและสัตว์ชนิดอื่นเท่ากับ หนึ่งต่อสี่ อ่ะ คุณครูรู้ว่าสัตว์ปีกใช่ไหมเมื่อกี้ อ่ะ เขาให้หาสัตว์ปีกนะ ต่อสัตว์อื่นๆ ถูกต้องไหม สัตว์ปีกคุณครูจะได้เป็นนะคะ หกร้อย ตัว อ่ะ สัตว์อื่นๆ เมื่อกี้หามาเท่าไหร่นะ สองพันสี่ร้อย ถูกต้องไหมคะ สองพันสี่ร้อย อ่า โอเค อันนี้คือข้อมูลที่เราคำนวณมาเมื่อกี้นะคะ คุณครูลบด้านล่างก่อนนะ จะได้คำนวณง่ายๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย มันเป็นอัตราส่วนที่ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ ถูกต้องไหมคะ คุณครูเริ่มจากการเอาศูนย์ตัดกันก่อนนะ ซ้ายมือศูนย์สองตัว ขวามือศูนย์สองตัว ตัดกันทิ้งได้ ก็จะเหลือเป็นหกต่อยี่สิบสี่ ทีนี้หกส่วนยี่สิบสี่ หรือหกต่อยี่สิบสี่ เอาอะไรหารได้อีก เอาหกหารได้ถูกต้องไหมคะ คำตอบนะคะ ทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ คุณครูจะได้เป็นหนึ่งต่อสี่ ข้อนี้นะคะ ถามคำถามมาสองข้อความ ทั้งสองข้อความถูกทั้งคู่นะคะ ดังนั้นคุณครูก็ตอบช้อยข้อกอไก่ได้เลย ข้อนี้ตอบกอไก่นะคะ สัตว์ปีกมี สัตว์ปีกมีหกร้อย สัตว์อื่นๆมี สองพันสี่ร้อย เมื่อคิดเป็นอัตราส่วนก็คือ หนึ่งต่อสี่ นั่นเอง อ่า ข้อที่หกนะคะ พูดถึงคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ติดราคาไว้เครื่องละ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากร้านค้าคิดเงิน อยากทราบว่าราคาคอมพิวเตอร์เมื่อรวมภาษีแล้ว คือข้อใดถูกต้องไหม อ่ะ เรามาคิดกันก่อนว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย คิดเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ครูหานะ อ่ะ ภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดส่วนร้อยนะคะ คูณด้วย สองหมื่นสี่พันห้าร้อย นะ อ่า แน่นอน ศูนย์ตัดกันก่อน ปึ๊บ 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 คุณครูคูณตามแนวนอนเลยนะ เจ็ด ห้า สามสิบห้า นะคะ ทด สาม เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เนาะ ทด สาม ลงไป เจ็ด สอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ แสดงว่าเฉพาะค่าภาษีของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ถ้าราคาเดิมคือ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย แสดงว่าคุณครูต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เมื่อรวมกับภาษีแล้ว ก็ต้องเอา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย เนี่ย รวมกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ถูกต้องไหมคะ อ่ะ ครูมารวมกันนะ ปึ๊บ สิบสองทดหนึ่ง สี่ ห้า หก นะคะ คุณครูจะได้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยสิบห้า ก็ตอบข้อขอไข่ได้เลย อันนี้คือราคาของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีการรวมภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปแล้วนะคะ อ่า ไม่ยากเลยนะข้อนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าโจทย์ข้อถัดๆไปเนี่ย เขาจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง อันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเราเลยถูกต้องไหมคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าเวลาเราไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีว่าตรงป้ายราคาอย่างเงี้ย ราคา ราคาเดิมคืออะไร ราคาที่เพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มจะเป็นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราลองดูไปว่าข้อถัดไปเนี้ยเขาจะเอาตัวอย่างในชีวิตประจำวันอะไรมาเทียบเคียงกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อ่า นะคะ อันนี้ลองมาดูเหตุการณ์ที่เขายกตัวอย่างมานะ เขาบอกว่าผสมสารละลายชนิดหนึ่ง อ่า คุณครูวาดรูปดีกว่า มีสารละลาย A แล้วก็สารละลาย B นะ ถูกต้องไหม อ่า A และ B นะคะ อันนี้เป็น A และ B รวมกันจะได้สารผสมอย่างหนึ่ง ถูกต้องไหม ได้ของผสมนะคะ เขาบอกว่าสารละลาย A เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คุณครูเขียน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สารละลาย B คือเท่าไหร่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขียนติดไว้แบบนี้นะคะ ต้องผสมเท่าใดจึงจะได้อัตราส่วนของผสมเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า คือทำยังไงก็ได้ที่เอาสองค่านี้รวมกันแล้วกลายเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถามว่าคุณครูรู้หรือยังว่าเอา เอา A มาเท่าไหร่ เอา B มาเท่าไหร่ ไม่รู้ถูกต้องไหม รู้แต่ว่าถ้าเอามารวมกันเนี่ยจะต้องได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าคุณครูให้ตรงนี้คือ หนึ่งร้อย ส่วนนะ หนึ่งร้อย ซี เอ็ม กำลังสามก็ได้ถูกต้องไหม หรือ หนึ่งร้อย ลิตรอะ หรือ หนึ่งร้อย ลิตรก็ได้นะคะ เป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นคุณครูจะสมมุติให้ A อะ สารละลาย A ตรงเนี้ยเป็น x x ลิตร x ลิตร แล้วก็สารละลาย B ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อย ลบ x ถูกต้องไหม อ่า นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราเอามาสมการตรงเนี้ยมาคำนวณได้เลยนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าคุณครูเขียน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณครูเขียนแยกแบบนี้ก่อนนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหม อ่ะ คูณกับ x นะคะ บวกด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คูณกับ หนึ่งร้อย ลบ x จะเท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สามสิบห้า ส่วนร้อยนะคะ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย ลิตร อ่า แน่นอน มันเทรวมกันน่ะ สองอันนี้รวมกันยังไงก็ต้องได้ หนึ่งร้อย ลิตรนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขที่คุณครูสมมุติขึ้นมานะ แต่ว่าเพื่อให้การคิดมันง่ายขึ้น คุณครูจะปรับตรงนี้ให้เป็นทศนิยมนะ มันจะเป็น ศูนย์จุดสอง x บวก ศูนย์จุดห้า วงเล็บ หนึ่งร้อย ลบ x นะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า วงเล็บ หนึ่งร้อย อ่ะ คำนวณได้เลย คำนวณเหมือนกับการแก้สมการปกตินะคะ คุณครูจะได้เป็น ศูนย์จุดสอง x บวกด้วยอะไร เอ่อ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งร้อย ถูกต้องไหม ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งร้อย คือ ห้าสิบ นะคะ ลบด้วย ศูนย์จุดห้า x เท่ากับ อ่ะ ศูนย์จุดสามห้า คูณ หนึ่งร้อย เป็นเท่าไหร่เอ่ย สามสิบห้า นะคะ พอคุณครูได้แบบนี้ทำยังไงต่อเอ่ย คุณครูขยับตัวเลขนิดนึงนะ ขยับตรงนี้นิดนึงนะคะ อ่ะ คุณครูก็คำนวณนะ ก็จะได้เป็นนะคะ ศูนย์จุดห้า x ลบ ศูนย์จุดสอง x เท่ากับ ห้าสิบ ลบ สามสิบห้า ถูกต้องไหม อ่า ทีนี้ได้เป็นยังไงเอ่ย ก็จะเป็น ห้าสิบ ลบ สามสิบห้า ผลลัพธ์คุณครูได้เป็น สิบห้า นะ ถูกต้องไหม ซ้ายมือเป็น สิบห้า ขวามือเป็นเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดสอง ก็ ศูนย์จุดสาม นะ ศูนย์จุดสาม x อ้าว ที่ไม่พอ คุณครูลบข้างบนก่อนได้ไหม อ่ะ เอาไปเขียนตรงที่ว่างๆตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็ สิบห้า หาร ศูนย์จุดสาม ผลลัพธ์คุณครูจะได้ ห้าสิบ นะ อ่ะ คุณครูเขียนผลลัพธ์ตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ x ของครูมีค่าเป็น ห้าสิบ ซึ่งถามว่า x ตัวเนี้ยคือเท่าไหร่ คือปริมาตรของ A ใช่ไหมคะ ห้าสิบ แสดงว่า B ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ อันนี้คือของ A นะ ครูเขียนเป็น A ไปเลยนะคะ อ่ะ x คือ ห้าสิบ ซึ่งคือของ A ดังนั้น B ก็ต้องเป็น ห้าสิบ เหมือนกัน เพราะว่าเรารู้ว่า A มันคือ B มันคือ หนึ่งร้อย ลบ x ถ้า A เป็น ห้าสิบ B ก็จะเป็น ห้าสิบ ดังนั้นอัตราส่วนระหว่าง A ต่อ B จะได้เป็นเท่าไหร่ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ นั่นก็คือเท่าไหร่นั่นเอง หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ หนึ่งต่อหนึ่ง ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ได้เลย อ่า ข้อนี้เนี่ยต้องใช้สมาธิเล็กน้อยนะ หวังว่าเราจะได้ประโยชน์จากข้อนี้ไปบ้างนะคะ ข้อที่แปดแล้วนะคะ ข้อที่แปดนะ ข้อที่แปดพูดถึงการขายที่ดิน ที่ดินราคา แปดแสนห้าหมื่น บาท ได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดิมที่ดินราคาเท่าไหร่ อ่า เรามาทำความรู้จักกับคำว่ากำไรกันก่อนนะคะ ตีความหมายของคำว่ากำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คำว่ากำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าต้นทุน หนึ่งร้อย บาท คุณครูขายไปเท่าไหร่ ขายไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ถูกต้องไหมคะ ข้อนี้โจทย์ถามเดิมขายไปเท่าไหร่ ก็คือถามราคาต้นทุน ถูกต้องไหมคะ อ่า คุณครูเขียนราคาขายก่อนค่ะ ราคาขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท จากทุนเท่าไหร่คะ จากทุน ทุนคือ หนึ่งร้อย บาท ถูกต้องไหม ถ้าราคาขาย แปดแสนห้าหมื่น ถูกต้องไหม ทุนจะเป็นเท่าไหร่ ถูกต้องไหมคะ ก็จะเป็นนะ เอา แปดแสน อันนี้คุณครูเขียนแบบเทียบบัญญัติยางค์นะคะ หรือว่าถ้าใครถนัดเขียนเป็นแบบอัตราส่วนก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ ดังนั้นหาราคาทุนนะก็ แปดแสนห้าหมื่น คูณกับ หนึ่งร้อย และหารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่า ดูซิ ตรงนี้เอาค่าอะไรมาตัดทอนกันได้บ้าง คุณครูเอา แปดแสนห้าหมื่น นะ หารด้วยอะไรดี หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้หารลงตัวนะ คุณครูจะได้อยู่ที่ หกพันแปดร้อย อ่า หกพันแปดร้อย อย่าลืมว่ามันคูณกับ หนึ่งร้อย ด้วย แสดงว่าราคาต้นทุนเดิมของที่ดินตัวเนี้ย คือเท่าไหร่เอ่ย อ่า ก็จะเป็นประมาณ หก แปด แล้วก็มี ศูนย์ สี่ ตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แสดงว่าเดิมอะราคาที่ดินอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น บาทนะคะ หกแสนแปดหมื่น บาท ก็ตอบข้ององูได้เลย แล้วเอาไปขายต่อนะ ได้กำไรตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาขายไป แปดแสนห้าหมื่น ไม่ยากนะคะ เริ่มจากตีความหมายก่อนว่าคำว่ากำไรนั้นเนี่ยหมายความว่ายังไง คำว่าขาดทุนหมายความว่ายังไง หลังจากนั้นก็ใช้การเทียบบัญญัติยางค์นะ ข้อนี้มีสองขั้นตอนนะคะ เป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์แล้วก็เทียบบัญญัติยางค์นะ ใครอยากรู้เรื่องของการเทียบบัญญัติยางค์ลองย้อนกลับไปดูในหัวข้อนี้ได้นะคะ ข้อที่ผ่านมาพูดถึงกำไร ข้อนี้พูดถึงขาดทุนนะคะ ข้อที่ผ่านมาพูดถึงกำไร ข้อนี้พูดถึงขาดทุนนะ อ่ะ อ่านโจทย์ก่อนก็ได้ ขายรถยนต์ราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ขาดทุน สี่หมื่น บาท รถยนต์ตั้งราคาเท่าไหร่ ถูกต้องไหมคะ อยากรู้ว่ารถยนต์เนี่ยตั้งราคาเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าราคาที่เขาขายไปเนี่ยเป็นยังไง เป็นราคาที่ขาดทุน อ่ะ ตีความหมายของคำว่าขาดทุนก่อนนะ ขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไง ขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมายความว่าถ้าเกิดตั้งราคาขาย หนึ่งร้อย บาท ถูกต้องไหม ขายจริงจะขายเพียง หกสิบ บาท ถูกต้องไหม อ่า ดังนั้นครูเขียนขายจริงไว้ก่อน ขายจริง หกสิบ บาท จากทุนเท่าไหร่ จากทุนคือ หนึ่งร้อย บาท ถูกต้องไหมคะ อ่า แต่อันนี้เขาบอกว่าขายจริงเท่าไหร่ ขายจริงของรถยนต์ตรงเนี้ย ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ถูกต้องไหม อ่า ทุนเท่าไหร่คะ ทุนครูมาเขียนนะ ก็ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน คูณด้วย หนึ่งร้อย และหารด้วย หกสิบ อ่ะ คุณครูคำนวณนะ อันนี้คุณครูคำนวณเลยนะคะ เลื่อนตรงนี้มานะ ปึ๊บ อ่า คุณครูคิดว่า ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน ตรงเนี้ยเป็นยังไงเอ่ย หารด้วย หกสิบ ได้นะ ถูกต้องไหม อ่า หารลงตัวนะคะ คุณครูจะได้อยู่ที่ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ดังนั้นคุณครูหาได้แล้วว่า ทุนของรถยนต์คันนี้ก่อนที่เขาจะขายไปอ่ะ เขาซื้อมาเท่าไหร่ เขาซื้อมาตั้ง เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถูกต้องไหม เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อันนี้ศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สาม ตัวนะคะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท คือราคาที่เขาซื้อมาแต่เดิม แล้วก็เอาไปขายต่อในราคา ห้าแสน กว่าบาท ด้วยการขายที่ขาดทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบงองูได้เลย เห็นไหม คำว่ารถ สัมพันธ์กับคำว่าลดไหม ซื้อรถ ลดลงไปเรื่อยๆ ราคาลดลง ลดลงนะคะ ดังนั้นนะ คณิตศาสตร์นะคะ สามารถเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันได้ อย่าลืมนะ เวลาอ่านโจทย์ให้สังเกตว่า เฮ้ย โจทย์ที่เราอ่านแล้วที่เราทำอยู่เนี่ย มันมีความสัมพันธ์กับชีวิตจริงเรายังไงบ้างนะคะ มาที่ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อนี้โจทย์ยาวกว่าเพื่อนเลยนะ เขาบอกว่าคุณลุงกู้เงินธนาคารมา ห้าแสน บาท เสียดอกเบี้ยร้อยละ ห้าจุดห้า ต่อปี ระยะเวลากู้ยืมคือ ห้า ปี แล้วนำไปลงทุนพบว่าได้ผลกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สิ้นปีที่ ห้า ได้รายรับหลังหักเงินกู้ไปแล้วเนี่ย จะเป็นเท่าไหร่ถูกต้องไหม แน่นอนรายรับก็ต้องเกิดจากอะไรคะ ก็ต้องเกิดจากรายได้ที่เราได้มาแล้วหักลบกับยอดหนี้ที่เรากู้มาถูกต้องไหม อันนั้นก็จะเป็นผลสุทธิสุดท้ายที่เราจะได้ อ่ะ เดี๋ยวครูดูก่อนว่านะคะ เขาเสียดอกเบี้ยตรงเนี้ย เขาเสียดอกเบี้ยตรงเนี้ยเป็นเท่าไหร่ก่อนนะคะ เอาราคาที่คุณลุงจะต้องจ่ายไปก่อน เขาบอกว่าเสียดอกเบี้ย ห้าจุดห้า ต่อปี ระยะเวลากู้ยืมคือ ห้า ปี ถูกต้องไหม อ่า นะคะ อ่ะ ห้าจุดห้า ต่อปี ครูหาก่อนว่า หนึ่ง ปีเนี่ย เขาต้องเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่นะ ห้าจุดห้า ร้อยละกับเปอร์เซ็นต์คือเท่ากันนะ ห้าจุดห้า ก็คือ ห้าจุดห้า ส่วนร้อย คูณด้วย ห้าแสน นะคะ อ่า คำนวณนะ เอาศูนย์ตัดกัน คุณครูจะได้ ห้าพัน คูณ ห้าจุดห้า ก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย สองแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อย ถูกต้องไหมคะ อันเนี้ยคือเฉพาะดอกเบี้ยที่คุณลุงต้องเสียต่อปี ดังนั้นนะ ถ้า ห้า ปีคุณลุงต้องเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่ ก็จะเป็น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คูณ ห้า ถูกต้องไหมคะ จะได้ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะ บาท นี่คือเฉพาะในส่วนของดอกเบี้ยที่คุณลุงจะต้องเสีย แสดงว่าทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยที่คุณลุงจะต้องจ่ายเป็นเท่าไหร่คะ อ่ะ ครูคำนวณนะว่าสุทธินะคะ ที่คุณลุงจะต้องจ่ายก็จะเป็น ห้าแสน ถูกต้องไหม รวมกับ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคุณครูรวมกันนะ ตรงนี้นะคะอ่าจะได้เป็น หก สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ บาท อ่ะคุณครูเอาข้อมูลตรงนี้ไว้ที่นี่ก่อนนะคะอันนี้คือส่วนทั้งหมดที่คุณลุงจะต้องเสียหลังจากผ่านไปแล้วห้าปีอ่าคุณครูลบข้างบนนะจะได้มีพื้นที่คำนวณต่อ นะคะหาต่อปีก่อนว่าเป็นเท่าไหร่แล้วก็หาว่าห้าปีเป็นเท่าไหร่ ขยับตรงนี้ขึ้นไปนะ เขาบอกว่าก็เอาเงินที่กู้มาเนี่ยไปลงทุนปรากฏว่าโชคดีได้กำไรตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมคะอ่าเรามาดูกันว่าที่ลงทุนไปอ่ะได้ผลกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย นะคะครบห้าปีจะได้เป็นเงินเท่าไหร่อ่าเอาหาต่อปีก่อนนะ ต่อปีกำไร นะคะ อ่ะก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมยี่สิบส่วนร้อยนะคะคูณด้วย ห้าแสน อ่าคำนวณนะหนึ่ง สองปึ๊บปึ๊บนะคะห้า สอง สิบถูกต้องไหม สิบแล้วก็มีศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โหแสดงว่าต่อปีอ่ะคุณลุงได้กำไรตั้ง หนึ่งแสน บาท ครบห้าปีก็กำไร ห้าแสน ถูกต้องไหมครบห้าปีก็กำไร ห้าแสน นะคะ ดังนั้นถามว่ารายรับสุดท้ายจะได้เป็นยังไงนะห้าปีก็ ห้าแสน ครูเขียนไว้ตรงนี้นะ ปึ๊บอ่า สุดท้ายนะคะรายรับนะ รายรับก็จะเป็นเงินทั้งหมด กำไรที่ได้มาถูกต้องไหมกับเงินต้นที่กู้มาเงินทั้งหมดที่คุณลุงได้จากธนาคาร ห้าแสน แล้วก็จากกำไรต่อปีห้าปีอีก ห้าแสน ก็รวมกันเป็น หนึ่งล้านถูกต้องไหม หนึ่งล้านบาทนะคะ หนึ่งล้านเอาไปลบกับ ค่าใช้จ่ายที่คุณลุงต้องเสียถูกต้องไหมอันนี้ก็คือ อ่ะ อันนี้คือที่ต้องเสียไปถูกต้องไหมคะ เพราะว่ากู้มาก็ต้องคืนนะคะต้องเสียไปพร้อมดอกเบี้ยเนาะ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อ่าคำนวณนะอันนี้ครูคำนวณนะคะหนึ่งล้านใช่ไหมหนึ่งล้านลบกับ หกแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คุณครูจะได้อยู่ที่ สามแสน กว่าๆนะคะ สามแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะข้อนี้ อ่ะไม่ยากเลยนะคะข้อนี้ก็ตอบข้อคอควายนานกว่าเพื่อนเลยนะคะต้องคิดเป็นขั้นตอนนะอันดับแรกคิดไปก่อนว่า ห้าปี เงินที่กู้และดอกเบี้ยที่เสีย คือเท่าไหร่นะคะถัดมาก็มาดูว่ากำไรกำไรเป็นยังไงนะคะกำไรที่ได้ทั้งหมดนะเป็นยังไงนะคะ ดังนั้นรายรับที่คุณลุงได้กับที่เสียไปเอามาหักล้างกันก็จะได้รายรับสุทธินั่นเองนะคะไม่ยากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าบทถัดไปน่าจะเป็นหัวข้ออะไรนะ